ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายนะคะมื้อนี้เอียงพามาเข้าครัวเด้อค่ะพี่น้อง อ่าหลังจากที่เฮาไปสวนแล้วนะคะเอียงก็สิพามาเข้าครัวมื้อนี้เฮ็ดอาหารที่ยังบ่ได้กินโดนนะคะพี่น้องฉันไปซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะคะมันก็สิมีพวกเครื่องในหมูค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้เอียงสิพามาเฮ็ดอ่ายำหูหมูนะคะพี่น้องบ่ได้กินโดนคือกันนะคะแต่ผู้ใดบ่กินเอียงก็ขอโทษขออภัยในเด้อค่ะพี่น้องนะคะผู้ใดกินก็ มาแซ่บนำกันค่ะพี่น้องนะคะ เอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วขอขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะที่เขามาติดตามเอียงโดยที่สม่ำเสมอนะคะจังไดเอียงก็สิกลับไปหานะคะถ้าบ่มีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหรือว่าบ่มีพ่อแม่พี่น้องเอียงก็บ่ได้มาถึงมื้อนี้นะคะจังไดเอียงก็ขอขอบคุณมากๆนะคะขอขอขอบคุณอีกที่นึงจังไดเบิ่งคลิปนี้ถ้ามักแล้วนะคะแกอย่าลืมกดไลค์นะคะพี่น้องกดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรในเด้อค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ อ่า จังใดเฮามาเบิ่งกันว่ามีวัตถุดิบอีหยังแหน่ในการเฮ็ดยำหูหมูนะคะพี่น้อง แล้วก็เทคนิคค่ะพี่น้องมาเบิ่งวัตถุดิบในการอ่ายำหูหมูว่ามีอีหยังแหน่ก็มีหูหมูต้มนะคะพี่น้องเอียงสิบอกวิธีการล้างหูหมูนะคะ ก่อนสิต้มนะคะพี่น้องเฮ็ดจังใดจังบ่คาวนะคะพี่น้องเดี๋ยวจังใดเอียงสิให้สูตรไว้ตรงใต้คลิปวิดีโอนะคะพี่น้องในการล้างหูหมูนะคะอันนี้เอียงต้มแล้วนะคะพี่น้องแล้วเอียงก็ซอยแล้วนะคะนี่มันก็สิบ่ดำแห้งนะคะพี่น้องมันก็สิเป็นตะกินนะคะเดี๋ยวเอียงสิให้วิธีการล้างหูหมูสองหูค่ะพี่น้องอันนี้หูหมูสองหูนะคะ เอียงหั่นแล้ว แล้วก็ เอียงว่ามีผักขึ้นสายนะคะพี่น้องกำลังปลูกอยู่นะคะเอียงมี ผักผักซี่ค่ะ ผักซี่นะคะ อ่าปาปริก้าค่ะพี่น้องมะเขือเทศ และเอียงก็สิใส่ ตะไคร้นะคะพี่น้องแล้วก็หอมหัวใหญ่ตะไคร้เอียงใส่สองหัวนะคะ หอมหัวใหญ่ใส่เครื่องหัวแล้วก็บักนาวสามซีกนะคะ แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองค่ะพี่น้องน้ำกระเทียมดองเอียงใส่อยู่หนึ่งทัพพีนะคะแล้วก็มีกระเทียมดองหนึ่งหัวค่ะนะคะนี่ แล้วก็พริก เอียงใส่ประมาณเจ็ดเม็ดนี่แหละค่ะพี่น้องไผมักหลายก็ใส่หลายนะคะเอียงคิดว่าเอียงใส่ซ้ำนี่พอนะคะพี่น้องเป็นคนบ่กินเผ็ดนะคะนี่ แล้วก็ ผงชูรสค่ะพี่น้องผงชูรสนะคะ น้ำตาล นะคะน้ำตาล น้ำปลา ค่ะ แล้วก็ รสดีค่ะพี่น้องมีแค่นี้ค่ะพี่น้องนะคะ
มาเบิ่งวิธี
เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันนะคะ เอียงกะสิ อันดับเอียงเอียงสิใส่พริกลงไปค่ะพี่น้องพริกนะคะพริกตำเฮา ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายค่ะพี่น้องนะคะไผมักมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยๆค่ะแล้วก็ใส่น้ำ น้ำกระเทียมดองค่ะก็สิมีกระเทียมหัวดองดองหัวนึงนะคะใส่ลงไปค่ะ นี่ แล้วใส่บักนาวค่ะ เฮาสิปรุงน้ำยำก่อนนะคะพี่น้อง บักนาวนะคะ บักนาวเอียงสิใส่อยู่ สองซี่ก่อนค่ะจานมันเปรี้ยวหลายนะคะ นี่ค่ะ ก็สิเอา ตะไคร้ลงไปเลยค่ะนะคะ ตะไคร้ ตะไคร้ลงไปก่อนนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่รสดีค่ะ รสดีใส่หน่อยหนึ่ง หนึ่งช้อนชานะคะพี่น้องรสดี อันนี้เราสิปรุงน้ำยำก่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาล รสชาติปรุงตามใจชอบเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เอียงผ้ามาเฮ็ดเบิ่งนะคะ น้ำตาลใส่หนึ่ง หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงชูรสค่ะกะเอานะคะ ผงชูรสใส่เครื่องช้อนชาค่ะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายค่ะนะคะ เฮาก็สิคนเข้าใส่กันค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ขาดบ่ได้คือน้ำปลา น้ำปลาเอียงใส่อยู่ หนึ่งทัพพีค่ะนะคะ คนน้ำยำ อันนี้คือการปรุงน้ำยำนะคะพี่น้อง วิธีเฮ็ดเองจะปรุงน้ำยำก่อนนะคะ แล้วก็ซิมเบิ่งเอาตามใจชอบเฮาเลยค่ะน้ำยำนะคะค่ะพี่น้องมาต่อกันค่ะ คือก็คือรสชาตินี่ปรุงตามใจชอบเลยค่ะพี่น้อง นะคะ นี่เรียกแล้วค่ะน้ำยำนะคะ ต่อไปยังสิใส่หูหมูลงไปค่ะ ใส่หูหมูลงไปเลยค่ะ มักเถอะเด้พี่น้อง นะคะ เห็นบ่ค่ะ นี่เฮาคนให้มันเข้ากับน้ำยำกันค่ะ นะคะ หูหมู เนี่ย พอเข้ากันปั๊บค่ะ ใส่ หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ แล้วก็ปาปริก้า มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะเสียงดัง นี่ค่ะคนมันเข้ากันง่ายๆค่ะพี่น้องไผก็เฮ็ดได้นะคะ แต่ว่าเอียงมีเคล็ดลับในการล้างหูหมูนะคะมาบอกนะคะ นี่ แล้วแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ผักชีลงไปค่ะเอียงบ่ ผักอ่าขึ้นทรายเอียงกำลังปลูกอยู่นะคะพี่น้อง อืมเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ นี่พี่น้อง แซ่บๆจวดค่ะ นี่ เนี่ย แล้วล่ะค่ะพี่น้องง่ายๆค่ะ นะคะ ค่ะพี่น้องแล้วล่ะเด้อค่ะนะคะ เป็นยังไงค่ะพี่น้องเป็นตะกินบ่ค่ะ มือกระสั่น นะคะนี่ยำหูหมูเอียงค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะผู้ใดได้อีหยังมากินน้ำกันตอนเที่ยงมาเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้เอียงมียำหูหมูนะคะพี่น้องบ่ได้กินโดนคือกันนะคะ นี่ผักข้างเคียงกับสิมีแตงนะคะมีเลดี้ส แล้วก็ เห็นแต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้องนี่ ยำหูหมูจ้า แล้วผักก็สิมีผักซี่ค่ะพี่น้องอันนี้เอียงปลูกเองผักแพรวนะคะและดีดหอมหัวใหญ่ค่ะ นะคะพี่น้องเนี่ย